เนี่ยครับพี่น้องใส่หมองมันเลยครับ หาลูกคอกครับนี่ เอาเอาเอาพี่น้อง เอาแล้วเอาแล้ว มีแต้มแล้วมีแต้มแล้ว ได้รุ่นแล้วครับได้รุ่นแล้วได้รุ่นแล้วอุ้ย อุ้ยไปแล้วไปแล้ว หอดใส่เนาะ อู้ได้อยู่ได้อยู่ อืม สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี สุผู้สุคน มื้อนี้มาใส่เบ็ดพี่น้องครับ มาปักเบ็ด เหยื่อหวกนะครับได้เหยื่อหวกมาพี่น้อง เนี่ยครับเหยื่อหวกอยู่ บ่หลายดอกครับประมาณเศร้าสามสิบตัวนี่แหละเบ็ดกะเศร้ากว่าหลังครับเบ็ดเศร้ากว่าหลังก็เลยว่าสิมาปักไม้ ไฮหน้านะครับไฮหน้าล่องเบิ้งน้ำเขาหน้าแล้วนะครับ อ่าเป็นหนองใหญ่ครับพี่น้องไฮใหญ่ นี่นะครับ ไม้นี่ก็ใส่สุปีครับพี่น้องเป็นหน้าอยู่บ้านผมนี่แหละครับเป็นหน้าอยู่บ้าน นะครับใกล้บ้านแต่ว่าปีนี้มันน้ำ น้ำบ่หลายคือจังปีที่แล้วเพราะว่ามัน มันไอตรงตรงฝายมันหันนะน้ำมันไหลออกนะครับก็เลยได้ซ่อมฝายก่อนฝายหน่อย แต่ว่าก็พอมีปลา นะครับปลาคอนะครับเขาอยู่นะครับเห็นบ่อนหลายอยู่นะครับก็เลยมาลองเบิ่งว่าสิเป็นจังได นะครับพี่น้องเอาเบ็ดเฮานี่แหละครับเบ็ดเก่านะครับ ลองเบิ่ง เหยื่อหวกนะครับพี่น้องนะหวก ตัวสวยๆงามๆนะครับ นี่แหละครับพี่น้องใส่รอบน้องนี่แหละครับ ไปครับผม เหยื่อหวกพี่น้องเสียบหมองหางเก่าครับ นี่ครับเสียบหมองหางนะครับเสียบร้อยเลย หอยไว้นะครับ นี่ไม้แหลกเข้าครับพี่น้อง น้ำตื้นครับพี่น้องปีนี้นึกว่า แต่ว่าก็รุ่นก็เสียงร่องเบิง แบบเขาพอมีป่าสวบอยู่นะครับ น้ำลดคักครับพี่น้องโอ้ยไฟขาดจังวะ นี่นะครับแต่ว่าก็ รุ่นร่องเบิงนะครับ หมองมันเคยมีป่าป่าขึ้นทุกปีครับน้องนี่ น้ำท่วมมันเลยกับป่าขึ้นตลอด โอ้ย งัวก็มีแต่หงายท้องเนาะ นะ โอเคครับพี่น้อง โอ้สวบอยู่พี่น้อง สวบอยู่นะครับ แต่ก็สิบางกว่าปีที่แล้วอยู่มัน น้ำมันลด ปลากะสิมั่งอยู่นี่ล่ะ โอ้ หัวกระแลนดีดี โอ้ย นั่นนั่นนั่น โอ้รุดซ้ำ เอาดีแห้งน้อยแห้งรุดหัวก็ได้ เสียบยากกับมันเงี้ยร้อยนี่นะครับสวัสดิการมันถือ เงี้ยเขียดเงี้ยขี้ซ้อนเงี้ยหวก นี่ครับพี่น้องใส่หมองมันเลยครับ หาลูกคอกครับนี่ แม่มันอยู่แถวนี้ละ อืม หมวกหน่อยเฮา ทำงานลูก มองนี้ก็ บ่แม่นหมองป่าแลนได้พี่น้อง ตัวเก่าก็ได้ ใส่แม่มเลยก็มันเป็นบางๆครับก็ลองเบิ่งคือเอา มันน่าสิไปจุหม่อง อ๋อดินดีขนาดหมวกน้อยเฮาก็ได้ นี่ครับเฮียร้อยเฮาครับแทงสิแหละครับ ไม้นี่ก็ได้บูมาใส่กลาง หนองพี่น้องน้ำมันลดลงคัก อืม เอา เนี่ยครับเดี๋ยวย่างก็มาใส่ หืม ลอยดีขนาดครับพี่น้อง หมายสวยครับตรงนี้ หมายสวยอยู่ครับ แต่ว่าน้ำ น้ำมันเทิงนี่หน่อย แต่ว่าทั้งทั้งนี่ที่กินที่กินดีครับ แต่ละปีทุกปี นี่ที่กินปลาที่อยู่เทิงเนี่ยครับ เอาลองเบิ่งครับผมว่าสิเป็นจังได เอาดิ้นบักละ นี่ครับ ดิ้นดีขนาดครับ เอาได้เวลายามนะครับพี่น้อง ลุ้นยามมื้อคืนกันนะครับ รอบแรก สำหรับ เหยี่ยวหวกเข้า นะครับ อันนี้ก็เหลือใบยามพี่น้อง หวกนะครับ เบ็ดก็บ่หลายหลังหรอกครับ <coughs> น่าจะพออยู่นะครับ ไปลุ้นไปเบิ่งนำกันครับพี่น้อง ว่าสิเป็นจังใด สำหรับ หนองนาเฮานะครับ ก็มีใส่ใส่ไว้ไอ้ห้วยอยู่บ่กี่หลังนะครับ ห้วยก็ได้ พี่น้อง เบิ่งห้วยก่อนก็ได้ เอา หมวกยังๆอยู่นะครับ หลังแรกพี่น้องครับ อืม เฮ้ย หลังแรกก็เป็นจังซี่ มีน้ำมาสวบอยู่บ่นี่ อุ้ย หลุดพี่น้องหลุด นี่ครับใส่ไว้นี่ น้ำเอาเจาะนี่ อืม เอ้าหล่อนพี่น้อง หล่อนวะ อุ้ยหล่อนหล่อน นี่เจออาหารชั้นเลิศพี่น้องเจออาหารชั้นเลิศ แมงดาแมงดาแมงดา โอ้ยไปแล้วไปแล้ว หอดใส่เนาะ อู้ได้อยู่ได้อยู่ อืม นี่แมงดาครับ เอา อืมตัวผู้ตัวแม่หน่อยเนาะ นี่ครับแมงดาพี่น้อง ตำใส่กับน้ำพริกครับ เอา งั้นอยู่กลางน้ำครับเป็นยังไง อืมบ่หล่อนครับบ่หล่อน เหยื่อดีๆอยู่ครับ เอา ดิ้นลูกดิ้น ฝนก็สิตกเด้พี่น้อง เอาเอาเอาพี่น้อง เอาแล้วเอาแล้ว มีแต้มแล้วมีแต้มแล้ว ได้รุ่นแล้วครับได้รุ่นแล้วได้รุ่นแล้วอุ้ย ไอช่อนครับไอช่อน มาลูกมา พี่น้อง เอาหนึ่งแต้มครับ หนึ่งแต้มสำหรับเหยื่อฮวกเขาครับพี่น้อง โอ้หลังไก่กอสุดท้ายครับที่เขาบ้านพอดีพี่น้อง ว่ามันสิแห้งแล้วนะครับมือนี้คืนนี้ นี่ครับ โอ้ป่าไหหน้านี่ตั้งแต่ใหญ่คักพี่น้อง ตัวประมาณเท่านี้ครับ แต่ว่าก็มีป่าอยู่นะครับ ขออนุญาตปลดกันครับบัดนี้ เนาะบ่ฟ้าวแล้วครับ คืนนี้ โอเคครับผม สุดท้ายพี่น้องคืนนี้ นะครับ เอา นี่เขายังยั่งครับผม โอเคครับ เอาที่เขาบ้านแล้วพี่น้องได้มาแต้มหนึ่งครับสำหรับคืนนี้ นี่ครับ เกือบเป็นถุงแห้งแล้วนะครับสำหรับคืนนี้ว่ามันได้สิแมงดาตัวน้อยตัวเดียว ฝนไม่ตกแล้วพี่น้องครับสงสัยปลาอาจจะถาฝนแน่จักหน่อย แต่จังมาเบิ่งมาลุ้นกันอีกมื้ออื่นว่าจะเป็นจังไดนะครับ เนี่ยครับลมมาแล้ว ฟ้ากระเหลี่ยมมามามาทางพุ่นแล้วนะครับ เก็บของเข้าบ้านครับผมพบพ้อกันไหมมื้ออื่นพี่น้องครับ ไปครับ ฝันดีพี่น้องราตรีสวัสดิ์ครับ พบพ้อกันยามมื้อเช้าครับพี่น้อง ในเวลาของการยามเบ็ดกู้เบ็ดคือเก่าครับ ลุ้นมาเบิ่งกันว่าสิหมานหรือบ่หมานสิเป็นจังไดนะครับเช้านี้ ไปเบิ่งกันพี่น้อง น้ำลงเรื่อยๆอยู่นะครับ ว่ามัน น้ำสิบ่ลง เมื่อคืนนี้ก็ลงเรื่อยๆ เดี๋ยวไปเบิ่งไปลุ้นกันนะครับ อย่างแรกขอเป็น ฟังห้วยก่อนนะครับเพราะว่าใส่ใบเมื่อคืนนี้ โอ้ยหล่อน โอ้ยเจ็บแน่น หลังนี้ครับ ฝุ่งลงไปจังซี่ นี่ครับน้ำมันไหลลงเรื่อยๆอยู่นะครับ จากไหนา สวบขึ้นมาเทิงแล้วครับ สวบหอยมาเทิงแล้ว สวบบ่ติด หล่อนครับ นี่มีแต่หล่อนแท้ จึงดึงอยู่ครับพี่น้องกลางน้องก็ได้ อืม โอ้ย หลุดครับ สวบอยู่แห่งหลุด บ่ติด โอ้ย ติดครับพี่น้องติดแล้ว ดูตัวติดบัดนี้ <laughs> ขอหน่อยครับ โอ้ย เอาปล่อยมันไปครับ เป็นไงล่ะ ในนี่ก็บ่มีครับ บ่หล่อนอีกต่างหาก น้ำมันลดคักครับพี่น้อง เอาในไหหน้านี่สองหลังครับ หลังสุดท้าย บ่หล่อนพี่น้อง น้ำบ่ถึงมันครับ น้ำบ่ถึงปลา มันขาดบัง เนี่ยมองหลังสุดท้าย นี่สวบหอยไว้อยู่ครับ ดูสวบก็บ่ติด ฟ้าวครับเท่านี้พี่น้อง บ่ได้จักตัวครับ สิมันน้ำมันลดพร้อมนะครับพี่น้องปลาก็สิบ่ อยู่ปานใด สำหรับ ไหใหญ่นะครับ เพราะว่าปีที่แล้วมันก็อยู่หลาย บ่ได้ว่าเป็นน้ำเหยื่อหรอกครับ อาจจะเป็นน้ำปลามันบางน้ำนะครับ เจ้านี่ก็ฟ้าวแต่ว่าเมื่อคืนก็ได้ตัวหนึ่งอยู่นะครับ เอาเดี๋ยวสิมาแก้มือใหม่ น้ำดีๆน้ำนิ่งพุ่นละครับ น้ำเขาหน้าหลายๆพุ่นละ นะครับก่อน หาเทียก่อนดำหน้า นะครับ เอาเช้านี้แห้งครับผมบ่หมานมาได้พี่น้อง หากินมิ้วหมานมือบ่ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคน ขอบคุณกดไลค์กดแชร์นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ